ว่ายายไหมป้องกัน ป้องกันเพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมา เฮาก็สิไปนำไล่หา มันก็สิยาก เพราะว่าเขาบ่มีการแจ้งเตือนว่า ถ้าเฮาลบไปมันก็เสียเวลานาทีของเจ้าของ ยายไหมก็บ่เข้าใจในระบบดอก เพราะว่าของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ แต่ว่าของยายไหมนี่ ถ้ายายไหมลงไปอันคือเก่า เพิ่นก็สิดันคลิปเฮาคือเก่า บ่แม่นว่าลงไปแล้วมื้อนี้บ่ได้แล้วมื้อหน้า มันสิบ่มีผลเด้พี่น้อง มันมีผลทุกคลิป มีผลไปเรื่อยๆ มีผลไปในวันข้างหน้า นี่ก็สิยาวเกินไป ยายไหมก็ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่จ้า สบายคล่องตัวขึ้น คล่องตัวขึ้น เพราะว่าเสียงเพลงนี่ก็สิมีการ มีเสียงมีหยังขึ้นมาให้ใส่เนาะ ตามปกติของยายไหมนี่สิบ่มีสนาน แต่ว่าเพิ่นกะ คลิปเพิ่นกะ บางคลิปก็อาจสิปัง อาจสิได้เวลานาที อาจสิถูกเชิญในวันมื้อข้างหน้า ก็บ่แน่ ก็อาจ แต่ว่าสำหรับเฮามือใหม่ๆ ที่แบบว่าเปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ของเจ้าของเนาะ ก็อยากให้มันใสสะอาด ใสสะอาดได้มากที่สุด เพียงแค่ว่าเฮาให้มันเกิดความบันเทิง รื่นเริง ม่วน เฮฮา ตลกขบขันอิหยังไปจั่งซี้ ยอดวิวมันสิดีแหมพี่น้อง สังเกตคือยายไหมบ่ ยอดวิวช่องบางคนเนาะ เพิ่นก็อาจสิลงไปม่วนๆ ขำๆ ฮาๆ ก็อาจสิบ่ได้คิดว่าสิมาสร้างรายได้จั่งซี้นะ เพิ่นก็อาจสิเล่นเอาความสนุก ได้ผิดอันใดถูกเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยยังมีลำโพงแดงขึ้นมาบอกเด้ มีลำโพงแดงขึ้นมา แต่เดี๋ยวนี้ยายไหมว่าบ่มี คลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ เตือนไว้ อย่าผิด แล้วก็ขยัน ขยันมีปฏิสัมพันธ์ ลงคลิปสม่ำเสมอ คือลงคลิปทุกมื้อล่ะพี่น้อง ในความหมาย สำหรับคลิปคนเด้พี่น้อง แต่ละคนนี่เจอสถานการณ์บ่คือกัน อยากให้สังเกต อยากให้เบิ่ง ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่เพิ่นเก่งโซเชียลเนาะ เพิ่นมีศึกษาให้ตั้งใจเฮ็ดเอาเบิ่งเอา เท่าที่เฮารู้ๆ กันน่ะ มาเปิดมันสิดี แต่ว่าถ้าเฮาเอาความรันทดหดหู่ซุมื้อ มีความผูกพันต่อกัน แม่นบ่พี่น้อง เฮาเล่นซุมื้อ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็ยังรู้สึกว่า โอ๊ย ขาดอิหยังไปจักอย่างหนึ่ง มื้อนี้บ่คิดสิสร้างรายได้ มื้อหน้าเฮาก็สามารถบันทึกเป็นวิดีโอเก็บไว้ได้ เก็บไว้ได้ บัดทีนี้เฮาก็ค่อยๆ เปิดโหมดมืออาชีพนะ มันก็ต้องรู้ล่ะพี่น้อง ซุมลายน้ำ ซุมอิหยังจั่งซี้เห็นบ่ ช่องใดช่องอื่นอิหยังก็อย่าให้มามีในช่องของเพิ่น คือว่าเฮาอยู่กับเพิ่น เป็นพนักงานของเพิ่น ต้นฉบับเท่านั้นที่ใส่ลงไป ก็รู้สึกว่าเล่นง่าย เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดหยังบันทึกไว้ก็เอามาโพสต์ได้ในเวลาที่เฮาบ่ค่อยว่าง บ่ค่อยมีเวลา มันสิดี แต่ว่าถ้าเฮาเอาความรันทดหดหู่ให้เจ้าของได้คือกันพี่น้อง อย่าฟ้าวไปตัดสิทธิ์เจ้าของว่า มื้อนี้บ่มัก แล้วสิบ่มักตลอดไป มื้อนี้ถึงสิบ่มักก็บ่แน่ คนเฮามันเล่นอยู่นำกันก็มีคือกัน ยายไหมก็เห็นคือกัน ที่เขาเจ้าก็ออกมาเว้ามาบอกอยู่เนาะว่า ติดเหลืองติดแดงอีหยังเพิ่นว่าไปนะ แต่ว่าของยายไหมน่ะบ่เคยมีดอกใดผิดนี่เนาะ อันใดเป็นเสียงเพลงที่ผิดที่มีลิขสิทธิ์นี่ ของยายไหมเตือนตลอด ถือว่าเป็นเปิดโหมดมืออาชีพนะ มันก็ต้องรู้แหละพี่น้อง ซุมลายน้ำซุมอีหยังจั่งซี้เห็นบ่ ช่องใดช่องอื่นอีหยังก็อย่าให้มามีในช่องของเพิ่น คือว่าเฮาอยู่กับเพิ่น เป็นพนักงานของเพิ่น การแจ้งเตือนว่าให้ใช้เสียงเด้พี่น้อง แต่เก่านี่บ่มีการแจ้งเตือนว่าให้ใช้เสียงได้ บัดทีนี้พอผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านเข้ามาได้แล้ว บัดทีนี้ซุมื้อมีความผูกพันต่อกัน แม่นบ่พี่น้อง เฮาเล่นซุมื้อ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็ยังรู้สึกว่า โอ๊ย ขาดอีหยังไปจักอย่างหนึ่ง มื้อนี้บ่คิดสิสร้างรายได้มื้อซุมื้อ มีความผูกพันต่อกัน แม่นบ่พี่น้อง เฮาเล่นซุมื้อ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็ยังรู้สึกว่า โอ๊ย ขาดอีหยังไปจักอย่างหนึ่ง มื้อนี้บ่คิดสิสร้างรายได้มื้อ แต่นอกจากชีวิตของครีเอเตอร์เฮา บ่ว่าสิอยู่กลางแดด กลางทุ่ง กลางท่า กลางป่าจั่งใดก็ต้องมีเวลา จัดเวลามาเฮ็ดงาน ส่งงานคือเก่า ก็สิฟังในสิ่งที่ยายไหมผิด ยายไหมผิดแค่เสียงเพลง เสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์ คือเพิ่นแจ้งเตือนก็ถือว่าเป็นความโชคดี เพราะว่าเฮาก็ แต่นอกจากชีวิตของครีเอเตอร์เฮา บ่ว่าสิอยู่กลางแดด กลางทุ่ง กลางท่า กลางป่าจั่งใดก็ต้องมีเวลา จัดเวลามาเฮ็ดงาน ส่งงานคือเก่า ก็สิ มื้อใดเฮาไปธุระ เฮาก็ค่อยๆดึงออกมาใช้แหมพี่น้อง มันก็เป็นการง่ายสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านเข้ามาเนาะ ยายไหมก็อยากฝาก แต่นอกจากชีวิตของครีเอเตอร์เฮา บ่ว่าสิอยู่กลางแดด กลางทุ่ง กลางท่า กลางป่าจั่งใดก็ต้องมีเวลา จัดเวลามาเฮ็ดงาน ส่งงานคือเก่า ก็สิ แต่นอกจากชีวิตของครีเอเตอร์เฮา บ่ว่าสิอยู่กลางแดด กลางทุ่ง กลางท่า กลางป่าจั่งใดก็ต้องมีเวลา จัดเวลามาเฮ็ดงาน ส่งงานคือเก่า ก็สิแดงคือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มันสิแก้ยากหลาย เฮาสิไปไล่ลบนี่ เฮาก็บ่ฮู้จักว่าอันใดผิดอันใดถูก แม่นบ่ มันบ่มีความมั่นใจ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยแจ้งเตือน มันก็แล้วแต่ แต่ว่าเฮาก็ต้องพยายามเบิ่ง ก็ต้องพยายามเบิ่งให้มันเป็นเสียงที่เป็นต้นฉบับเนาะ เป็นต้นฉบับมันจั่งสิสร้างรายได้ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นอันเสียงที่มีสบายคล่องตัวขึ้น คล่องตัวขึ้น เพราะว่าเสียงเพลงนี่ก็สิมีการมีเสียงมีหยังขึ้นมาให้ใช้เนาะ ตามปกติของยายไหมนี่สิบ่มี คลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ เตือนไว้ อย่าผิด แล้วก็ขยัน ขยันมีปฏิสัมพันธ์ ลงคลิปสม่ำเสมอ คือลงคลิปทุกมื้อล่ะพี่น้อง ในความหมาย สำหรับคลิปให้เจ้าของได้คือกันพี่น้อง อย่าฟ้าวไปตัดสิทธิ์เจ้าของว่า มื้อนี้บ่มัก แล้วสิบ่มักตลอดไป มื้อนี้ถึงสิบ่มักก็บ่แน่ คนเฮามันเล่นอยู่นำกันซุมื้อ มีความผูกพันต่อกัน แม่นบ่พี่น้อง เฮาเล่นซุมื้อ มื้อใดบ่ได้ลงคลิปก็ยังรู้สึกว่า โอ๊ย ขาดอีหยังไปจักอย่างหนึ่ง มื้อนี้บ่คิดสิสร้างรายได้ มื้อเด้งขึ้นมาบอกเลยว่าบ่สามารถสร้างรายได้ได้จั่งซี้นะ ยายไหมก็สิฟ้าวลบออก แต่ว่าตอนนี้พอเฮาผ่านมาได้แล้ว ผ่านมาได้แล้ว เฮาก็พยายามเบิ่งเอาเสียงที่เป็นความรู้ เพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่างหลายแนวแม่นบ่ เพิ่นมาหลาย เฮ็ดมาเทิงเพจเทิงหยังอะนะ คลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ เตือนไว้ อย่าผิด แล้วก็ขยัน ขยันมีปฏิสัมพันธ์ ลงคลิปสม่ำเสมอ คือลงคลิปทุกมื้อล่ะพี่น้อง ในความหมายสำหรับคลิป แต่ว่าสำหรับเฮามือใหม่ๆ ที่แบบว่าเปิดโหมดมืออาชีพในโปรไฟล์ของเจ้าของเนาะ ก็อยากให้มันใสสะอาด ใสสะอาดได้มากที่สุด ใส่เสียงที่มันบ่เป็นต้นฉบับเนาะ บัดทีนี้ก็เข้าใจแล้ว ยายไหมก็บ่ได้ผิดพลาดอีกดอก ที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ พลาดมาแล้วก็สิเปลี่ยนใจ อยากเปลี่ยนความคิด มันก็สิเป็นโอกาสสนาน แต่ว่าคลิปเพิ่นก็บางคลิปก็อาจสิปัง อาจสิได้เวลานาที อาจสิถูกเชิญในวันมื้อข้างหน้า ก็บ่แน่ ก็อาจ แต่เนาะจ้า ชีวิตของครีเอเตอร์เฮา บ่ว่าสิอยู่กลางแดด กลางทุ่ง กลางท่า กลางป่าจั่งใดก็ต้องมีเวลา จัดเวลามาเฮ็ดงาน ส่งงานคือเก่า ก็สินี่ก็สิยาวเกินไป ยายไหมก็ขอสวัสดีไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่จ้า ความรู้เพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่างหลายแนวแม่นบ่ เพิ่นมาหลาย เฮ็ดมาเทิงเพจเทิงหยังอะนะ อันใดผิดอันใดถูกเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยยังมีลำโพงแดงขึ้นมาบอกเด้ มีลำโพงแดงขึ้นมา แต่เดี๋ยวนี้ยายไหมว่าบ่มี เป็นต้นฉบับเท่านั้นที่ใส่ลงไป ก็รู้สึกว่าเล่นง่าย เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดหยังบันทึกไว้ก็เอามาโพสต์ได้ในเวลาที่เฮาบ่ค่อยว่าง บ่ค่อยมีเวลา ถ้าเฮาลบไปมันก็เสียเวลานาทีของเจ้าของ ยายไหมก็บ่เข้าใจในระบบดอก เพราะว่าของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ แต่ว่าของยายไหมนี่ ถ้ายายไหมลงไป อันผลเสียเด้พี่น้อง บางเทื่อผ่านมาแล้ว ก็ยังมีติดเหลืองติดแดง ก็ยังต้องนำแก้อิหยังมาลงจั่งซี้ เป็นความแตกแยกหรืออิหยังจั่งซี้ มันไปได้ยากแหม มันสิบ่ค่อยไหล บ่ค่อยลื่น ถึงบางคลิปการแจ้งเตือนว่าให้ใส่เสียงเด้พี่น้อง แต่เก่านี่บ่มีการแจ้งเตือนว่าให้ใส่เสียงได้ บัดทีนี้พอผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านเข้ามาได้แล้ว บัดทีนี้สบายคล่องตัวขึ้น คล่องตัวขึ้น เพราะว่าเสียงเพลงนี่ก็สิมีการ มีเสียงมีหยังขึ้นมาให้ใส่เนาะ ตามปกติของยายไหมนี่ สิบ่มีความรู้ เพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่างหลายแนวแม่นบ่ เพิ่นมาหลาย เฮ็ดมาเทิงเพจเทิงหยังอะนะ มื้อใดเฮาไปธุระเฮาก็ค่อยๆดึงออกมาใส่แหมพี่น้อง มันก็เป็นการง่ายสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาแล้ว แต่ว่าสำหรับคนที่บ่ทันได้ผ่านเข้ามาเนาะ ยายไหมก็อยากฝาก สำเร็จเด้งขึ้นมาบอกทันทีเลย ยายไหมก็สินำลบ บัดทีนี้ยายไหมก็เลยอยากออกมาเว้า ออกมาเตือนว่า อันใดที่มันเป็นการผิดกฎหรือละเมิดกฎชุมชนเฮาก็ให้ระวัง เพียงแค่ว่าเฮาให้มันเกิดความบันเทิง รื่นเริง ม่วน เฮฮา ตลกขบขันอิหยังไปจั่งซี้ ยอดวิวมันสิดีแหมพี่น้อง สังเกตคือยายไหมบ่ ยอดวิวใดผิดอันใดถูกเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยยังมีลำโพงแดงขึ้นมาบอกเด้ มีลำโพงแดงขึ้นมา แต่เดี๋ยวนี้ ยายไหมว่าบ่มีคือเก่า เพิ่นก็สิดันคลิปเฮาคือเก่าบ่แม่นว่าลงไปแล้วมื้อนี้บ่ได้แล้วมื้อหน้ามันสิบ่มีผลเด้พี่น้อง มันมีผลทุกคลิปมีผลไปเรื่อยๆมีผลไปในวันข้างหน้าที่เฮาลงไปแม่นบ่ถ้าเป็นความสนุกสนานเฮฮาถึงมื้อนี้มันสิบ่ทันได้ปัง อีกบ่โดน ประมาณ3มื้อ4มื้อหรืออาจภายในอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิดันมาให้เฮาก็มีคือกันยายไหมก็เห็นคือกันที่เขาเจ้าก็ออกมาเว้ามาบอกอยู่เนาะว่า ติดเหลืองติดแดงอีหยังเพิ่นว่าไปนะแต่ว่าของยายไหมน่ะบ่เคยมีดอกก็มีคือกันยายไหมก็เห็นคือกันที่เขาเจ้าก็ออกมาเว้ามาบอกอยู่เนาะว่า ติดเหลืองติดแดงอีหยังเพิ่นว่าไปนะแต่ว่าของยายไหมน่ะบ่เคยมีดอกมาเว้าเรื่องเก่าหั่นล่ะจ้าเรื่องการเป็นครีเอเตอร์ของเฮาว่าพอผ่านมาแล้วเป็นจั่งใดยายไหมก็สิเว้าให้ฟังว่าพอผ่านมาแล้วเนาะการใส่เสียงเพลงการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมันก็สิสะดวกเด้งขึ้นมาบอกเลยว่าบ่สามารถสร้างรายได้ได้จั่งซี้นะยายไหมก็สิฟ้าวลบออก แต่ว่าตอนนี้พอเฮาผ่านมาได้แล้ว ผ่านมาได้แล้วเฮาก็พยายามเบิ่งเอาเสียงที่เป็นผิดนี่เนาะอันใดเป็นเสียงเพลงที่ผิดที่มีลิขสิทธิ์นี่ของยายไหมเตือนตลอด ถือว่าเป็นคลิปนี้ยายไหมก็ขอฝากไว้ เตือนไว้อย่าผิด แล้วก็ขยัน ขยันมีปฏิสัมพันธ์ ลงคลิปสม่ำเสมอคือลงคลิปทุกมื้อล่ะพี่น้องในความหมายสำหรับคลิปช่องบางคนเนาะเพิ่นก็อาจสิลงไปม่วนๆขำๆฮาๆก็อาจสิบ่ได้คิด